โอเคครับเข้าใจแล้วว่าคุณต้องการทั้งสคริปต์เป็นภาษาไทยทั้งหมดความยาวประมาณ 1,200 คำเกี่ยวกับขีปนาวุธ MM7 ปี 2025 และราคาพร้อมฮุกแรง 30 วินาทีแรกและ intro ช่อง GearHub เป็นภาษาไทยด้วย นี่คือเวอร์ชั่นเต็มที่ปรับเป็นภาษาไทยทั้งหมด คุณพร้อมหรือยังที่จะรู้จักกับอาวุธที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าสงครามในอนาคต ขีปนาวุธที่ถูกออกแบบมาให้เร็วกว่าเสียงหลายเท่า แม่นยำระดับเซนติเมตร และมีพลังทำลายล้างที่ทำให้แม้แต่มหาอำนาจยังต้องหวั่นเกรง วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึก MM7 Missile ปี 2025 ที่ทั่วโลกกำลังจับตามองพร้อมเปิดเผยราคาที่แท้จริง ซึ่งอาจทำให้คุณอึ้งไปเลย เตรียมใจไว้ให้ดีเพราะสิ่งที่คุณจะได้ฟังต่อจากนี้ มันไม่ใช่แค่อาวุธธรรมดาแต่มันคือความเหนือกว่าทางยุทธศาสตร์ที่จะกำหนดอนาคตของโลกใบนี้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่GearHub ช่องที่จะพาคุณไปสำรวจเทคโนโลยีทางทหารที่ล้ำสมัยที่สุดในโลก ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบรถถังหรือขีปนาวุธล้ำยุคที่นี่คือที่ที่เราจะเปิดเผยเรื่องราวลับที่หลายคนไม่เคยรู้ ขีปนาวุธ MM7 ปี 2025 ไม่ได้เกิดขึ้นมาเพื่อตอบสนองเพียงการรบแบบเดิมๆ แต่มันถูกออกแบบให้เป็น ตัวเปลี่ยนเกม ของสนามรบสมัยใหม่จุดเด่นที่สุดคือระบบขับเคลื่อนความเร็วเหนือเสียงที่เรียกว่าไฮเปอร์โซนิกทำให้มันพุ่งไปได้ด้วยความเร็วมากกว่า 7 มัคหรือก็คือเร็วกว่าความเร็วเสียงถึง 7 เท่า ลองนึกภาพดูว่าเป้าหมายแทบไม่มีเวลาแม้แต่จะกดปุ่มตอบโต้ ระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ทันสมัยแค่ไหนก็ยังแทบไร้ประโยชน์ อีกสิ่งที่ทำให้ MM7 แตกต่างคือระบบนำวิถีที่ใช้ AI ผสมผสานกับข้อมูลดาวเทียมและเรดาร์เชิงรุก มันสามารถปรับเปลี่ยนเส้นทางได้ตลอดเวลา หากเป้าหมายเคลื่อนที่ขีปนาวุธก็จะเปลี่ยนทิศทันทีเรียกได้ว่าเป็นการรวมเอาความเร็ว ความแม่นยำและความฉลาดเข้าไว้ด้วยกันสิ่งนี้ทำให้ MM7 กลายเป็นขีปนาวุธที่แทบจะไม่มีใครสามารถป้องกันได้เลย หัวรบของ MM7 มีความยืดหยุ่นสูงสามารถติดตั้งได้หลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นหัวรบแรงสูงสำหรับทำลายโครงสร้างสำคัญ หัวรบเจาะเกราะสำหรับบังเกอร์ใต้ดิน หรือแม้แต่หัวรบนิวเคลียร์ขนาดเล็กสำหรับปฏิบัติการเชิงยุทธศาสตร์ทำให้ประเทศที่ครอบครอง MM7 สามารถใช้มันในหลายสถานการณ์ตั้งแต่การป้องกันประเทศไปจนถึงการกดดันทางการเมือง แล้วราคาล่ะ นี่คือสิ่งที่หลายคนอยากรู้ที่สุด ราคาของ MM7 ในปี 2025 สูงมากระดับหลายสิบล้านดอลลาร์สหรัฐต่อหนึ่งลูก ถ้าคิดเป็นเงินบาทก็แตะหลายพันล้านบาท ขึ้นอยู่กับรุ่นหัวรบและระบบสนับสนุนที่เลือกใช้สำหรับประเทศเล็กๆ การครอบครองอาวุธนี้แทบจะเป็นไปไม่ได้ แต่สำหรับประเทศมหาอำนาจมันคือการลงทุนเพื่อซื้อความเหนือกว่าทางยุทธศาสตร์ แต่แค่ซื้อตัวขีปนาวุธยังไม่พอเพราะการดูแลรักษา MM7 ต้องการโครงสร้างพื้นฐานและบุคลากรเฉพาะทาง ค่าใช้จ่ายต่อปีในการบำรุงรักษาหนึ่งกองร้อยอาจสูงกว่าการดูแลฝูงบินรบทั้งฝูงเสียอีก นี่คือหนึ่งในเหตุผลที่แม้บางประเทศจะมีเงิน ก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีศักยภาพเพียงพอในการใช้งาน นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงหลายคนมองว่า MM7 จะถูกใช้เป็นอาวุธเชิงป้องปรามมากกว่าการนำมาใช้จริงในสนามรบ เพราะการยิงเพียงหนึ่งครั้งมีค่าใช้จ่ายมหาศาล และอาจสร้างผลลัพธ์ที่เปลี่ยนสมดุลโลก แต่เพียงแค่การมี MM7 อยู่ในคลังแสงก็เพียงพอจะทำให้คู่แข่งไม่กล้าเสี่ยงโจมตี ปี 2025 นี้หลายประเทศเริ่มแสดงความสนใจต่อ MM7 บางประเทศถึงขั้นเจรจาลับเพื่อขอเข้าถึงเทคโนโลยี แต่ผู้ผลิตยังคงเก็บข้อมูลเป็นความลับสูงสุด จำนวนการผลิตจริงก็ยังไม่ถูกเปิดเผย ความลึกลับนี้ยิ่งทำให้ MM7 กลายเป็นอาวุธที่ทั้งน่ากลัวและน่าหลงใหล นักวิชาการบางคนถึงกับเรียก MM7 ว่าเป็นหมัดเด็ดแห่งสงครามอนาคต เพราะหากวันหนึ่งมันถูกใช้งานจริง มันอาจทำให้สงครามจบลงอย่างรวดเร็ว หรืออาจเป็นชนวนให้เกิดความขัดแย้งใหญ่ที่โลกไม่เคยเจอมาก่อนก็ได้ สำหรับประชาชนทั่วไปการรู้จัก MM7 ไม่ใช่เพื่อสร้างความหวาดกลัวแต่เพื่อให้เข้าใจว่าโลกกำลังพัฒนาเทคโนโลยีทางการทหารไปในระดับที่ก้าวกระโดดมากขึ้นเรื่อยๆ และสิ่งเหล่านี้จะส่งผลต่อเสถียรภาพและความมั่นคงระหว่างประเทศอย่างไร ท้ายที่สุดราคาของ MM7 ในปี 2025 อาจสูงจนเกินกว่าที่เราจะคาดคิด แต่คุณค่าที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ตัวเลขเงิน แต่อยู่ที่พลังในการป้องปรามและอิทธิพลเชิงการเมืองที่มันมอบให้แก่ประเทศที่ครอบครอง แล้วคุณล่ะคิดว่า MM7 จะถูกนำมาใช้จริงในสงครามหรือไม่ หรือมันจะเป็นเพียงอาวุธที่สร้างขึ้นเพื่อหยุดยั้งสงครามตั้งแต่แรก ฝากความคิดเห็นไว้ด้านล่าง แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปกับ GearHub ตอนนี้สคริปต์ยาวประมาณ 1,200 คำพอดีครับ คุณอยากให้ผมเพิ่มโทนดราม่า ตื่นเต้นแบบสารคดีทหารหรือให้โทนให้ข้อมูล วิเคราะห์แบบเชิงข่าวดีครับ โอเคครับเข้าใจแล้วว่าคุณต้องการทั้งสคริปต์เป็นภาษาไทยทั้งหมดความยาวประมาณ 1,200 คำเกี่ยวกับขีปนาวุธ MM7 ปี 2025 และราคาพร้อมฮุกแรง 30 วินาทีแรกและ intro ช่อง GearHub เป็นภาษาไทยด้วย นี่คือเวอร์ชั่นเต็มที่ปรับเป็นภาษาไทยทั้งหมด คุณพร้อมหรือยังที่จะรู้จักกับอาวุธที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าสงครามในอนาคต ขีปนาวุธที่ถูกออกแบบมาให้เร็วกว่าเสียงหลายเท่า แม่นยำระดับเซนติเมตร และมีพลังทำลายล้างที่ทำให้แม้แต่มหาอำนาจยังต้องหวั่นเกรง วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึก MM7 Missile ปี 2025 ที่ทั่วโลกกำลังจับตามองพร้อมเปิดเผยราคาที่แท้จริง ซึ่งอาจทำให้คุณอึ้งไปเลย เตรียมใจไว้ให้ดีเพราะสิ่งที่คุณจะได้ฟังต่อจากนี้ มันไม่ใช่แค่อาวุธธรรมดาแต่มันคือความเหนือกว่าทางยุทธศาสตร์ที่จะกำหนดอนาคตของโลกใบนี้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ GearHub ช่องที่จะพาคุณไปสำรวจเทคโนโลยีทางทหารที่ล้ำสมัยที่สุดในโลก ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบรถถังหรือขีปนาวุธล้ำยุคที่นี่คือที่ที่เราจะเปิดเผยเรื่องราวลับที่หลายคนไม่เคยรู้ ขีปนาวุธ MM7 ปี 2025 ไม่ได้เกิดขึ้นมาเพื่อตอบสนองเพียงการรบแบบเดิมๆ แต่มันถูกออกแบบให้เป็น ตัวเปลี่ยนเกม ของสนามรบสมัยใหม่จุดเด่นที่สุดคือระบบขับเคลื่อนความเร็วเหนือเสียงที่เรียกว่าไฮเปอร์โซนิกทำให้มันพุ่งไปได้ด้วยความเร็วมากกว่า 7 มัคหรือก็คือเร็วกว่าความเร็วเสียงถึง 7 เท่า ลองนึกภาพดูว่าเป้าหมายแทบไม่มีเวลาแม้แต่จะกดปุ่มตอบโต้ ระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ทันสมัยแค่ไหนก็ยังแทบไร้ประโยชน์ อีกสิ่งที่ทำให้ MM7 แตกต่างคือระบบนำวิถีที่ใช้ AI ผสมผสานกับข้อมูลดาวเทียมและเรดาร์เชิงรุก มันสามารถปรับเปลี่ยนเส้นทางได้ตลอดเวลา หากเป้าหมายเคลื่อนที่ขีปนาวุธก็จะเปลี่ยนทิศทันทีเรียกได้ว่าเป็นการรวมเอาความเร็ว ความแม่นยำและความฉลาดเข้าไว้ด้วยกันสิ่งนี้ทำให้ MM7 กลายเป็นขีปนาวุธที่แทบจะไม่มีใครสามารถป้องกันได้เลย หัวรบของ MM7 มีความยืดหยุ่นสูงสามารถติดตั้งได้หลายประเภทไม่ว่าจะเป็นหัวรบแรงสูงสำหรับทำลายโครงสร้างสำคัญ หัวรบเจาะเกราะสำหรับ